สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำข้าวต้มผัดทานกันนะคะทุกคน ไปดูวิธีการทำเลยจ้า ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมตองนะคะ ทุกคนค่ะ ตองเราเราได้มาใหม่ๆ มันก็จะแข็งๆกรอบๆเนาะ ตองสดๆเราก็เอามาตากแดดก่อนเลยจ้ะ เอามาตากแดดให้มันนิ่มลงเนาะ ถ้าใครไม่ตากแดดก็เอาไปใช้เตารีดอย่างเงี้ย รีดเอาก็ได้นะคะ ทุกคน ต่อไปก็เตรียมข้าว อันนี้แช่ข้าวไว้แล้วนะคะ แล้วก็ ถั่ว เราก็จะใส่ถั่วดำด้วย ถั่วดำเราก็ไปแช่ แช่น้ำ สักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็เอามาต้ม ฉบับเร่งด่วนค่ะทุกคน อันนี้กล้วยนะคะ กล้วยบ้านๆ ก็เอามาปอกเตรียมไว้ค่ะ เราก็จะทำข้าวต้มมัดแบบอันเล็กๆน่ารักนะทุกคนจ้ะ อยากกินแบบอันเล็กๆอะค่ะ ต่อไปเราก็หั่นกล้วย กล้วยลูกหนึ่งก็จะได้ประมาณสี่ชิ้น หรือใครจะทำให้มันลูกหนึ่งได้แปดชิ้นก็ได้นะคะทุกคน ถ้าใครทำขายเนาะ เดี๋ยวต่อไปก็มาเตรียมตองค่ะ เราก็จะมีตองชั้นนอกกับตองชั้นใน ตองชั้นในเนี่ยเราก็จะเอาเป็นอันเล็กๆนะคะทุกคน แล้วก็ตัดตามนี้เลยจ้ะ ต่อไปก็ตองชั้นนอกก็จะอันใหญ่กว่าชั้นในนะคะ แล้วก็จะตัด ขอบออกให้เรียบร้อย เก็บรายละเอียดได้สวยงาม ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้จ้ะ ต่อไปเราก็มาเตรียม กันต่อเลยจ้า พอตัดเสร็จเราก็มาเช็ดตองค่ะทุกคนค่ะ เช็ดหน้าเช็ดหลังให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ เฮ็ดกินเองกับม้วนม้วนนะพี่น้อง ต่อไปก็ข้าวที่เราแช่ล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาคลุก ลงกระทะเลยจ้ะ อันนี้ยังไม่ติดไฟไม่ได้เอายังไม่เอาไปวางที่ไฟนะคะ เรามาคลุกข้าวก่อน อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวหนึ่งกิโลกรัมแช่แล้ว แล้วก็ ใส่ น้ำกะทิค่ะ ครึ่งกิโล ลงไปเลย ต่อข้าวหนึ่งกิโลนะคะ น้ำตาล สอง สาม อันนี้คือไม่หวานมากนะคะทุกคน เก็บไม่มีน้ำอ้อย ถ้าใครมีน้ำอ้อยก็ใช้น้ำอ้อยได้นะคะ แล้วเกลือหนึ่งช้อน ชาใหญ่ๆเลย คลุกเคล้าค่ะ เราจะคนเครื่องปรุงทั้งหมดรวมกันก่อนนะคะ ให้ เข้ากันเรียบร้อย ต่อไปก็เอาไปตั้งเตาจ้ะ ติดไฟแล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจ๋า คนไปเรื่อยๆจนข้าวกับกะทิอะไร เข้ากันดีค่ะทุกคน น้ำกะทิก็จะลดลงเรื่อยๆมันก็จะ เข้าเนื้อแบบนี้ค่ะ ข้าวก็จะเม็ดฟูๆขึ้นนะคะ อันนี้เขาก็ต้องใจเย็นเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดกินเองสะดวกสบาย อยากกินหวานก็ทำหวาน อยากไม่อยากกินหวานก็ไม่ต้องใส่หวาน ถ้าเราไปซื้อกินคือหวานมาก ก็เลยอยากทำกินเอง เรียบร้อยจ้ะ ตักใส่กะละมังเตรียมไว้เลย ก็จะมีกล้วยที่หั่นไว้เรียบร้อย แล้วก็ถั่วที่ต้มแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ต่อไปก็ มาห่อกันเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ห่อกันเลย ใส่ข้าวไปนิดหน่อย เอากล้วยวางลงเลยจ้า ตักถั่วที่ต้มไว้นะคะ เอาลงไปเลย แล้วก็ใส่ข้าวโปะหน้าไปนิดนึง อันนี้เราทำห่อเล็กนะคะทุกคนเขาเห็ดห่อหน่อยแล้วเห็ดอุปปุอิปิพอน้อยๆพอแบบกินพอดีคำ กัดสองคำก็คือพอดีอะค่ะ มันน่ารักดีนะคะทุกคนจ้ะ เอาจักบอกไทยบอกลาวผสมกันไปเลยพี่น้อง เบิ่งตามภาพเลยค่ะ บ้านเสียงดังเก๋ก็เลยแบบบ้านมันติดถนนพี่น้องค่ะ รถมันก็แล่นวุ่นวันวุ่นวันเก๋ก็เลยต้องมาอัดคลิปตามทีหลัง ต่อไปก็จับจีบค่ะ ถ้าใครจับไม่เป็นก็พับเลยก็ได้นะคะทุกคน ขอเอาไปนึ่งแล้วสุกแล้วก็กินได้ค่ะ อันนี้เราก็เน้นสวยงามนิดนึง เราก็จับจีบแล้วก็กดกดข้าวลงไปแล้วก็พับ ใส่ด้วยกัน สวยงาม น่ารักมากค่ะพี่น้องจ๋า เอาเจาะเดียว อันนี้กิจะนึ่งหวดนะคะทุกคน เราก็เอาใบตองรองเนาะ กีก็เอาใบตองฉีกฉีกฉีกแล้วก็รองลงไป แล้วก็วางเลยจ้ะ วางเลย แล้วก็พับไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ห่อไปเรื่อย อะไรที่ทำเองมันก็มีความสุขแบบนี้ค่ะทุกคนจ๋า เก๋ก็เอามาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่า เฮาอยากเฮ็ดกินเนาะ เก๋ก็แค่ว่าเก๋อยากเฮ็ดกินหยังเก๋ก็เฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำกันนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าใครอยากกินก็เอาไปทำกินได้นะคะ สูตรง่ายๆ สูตรง่ายๆแบบบ้านๆ สบายใจดีค่ะ ทำเองกินเอง เก๋ชอบแบบข้าวต้มแบบ ข้าวต้มผัดแต่ว่าให้มันมันๆอมเค็มแล้วก็ไม่ไม่ชอบหวานมาก เพราะว่าความหวานมันจะได้จากกล้วยอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคน เวลาเรากัดรวมกันมันก็จะมันๆ แล้วก็จะกรุบกรุบกับไอ้เม็ดถั่วมันๆหอมๆเนาะ เข้าด้วยกันกับกะทิ มันก็สิแซ่บ อันนี้ก็ มีผู้ช่วย สอนลูกด้วยค่ะ ลูกปิดเทอมลูกก็อยากทำ ก็มาหัดทำด้วยกันกับแม่ ถ้าอะไรเป็นขนมไทยๆบ้านเราก็ทำให้เด็กๆกินดูค่ะทุกคน ถ้าเราไม่ทำเขาก็ไม่เคยเห็น
อุปุอิปิ
ลูกสาวก็ช่วยหัด
ปะเอเปะ
อยากอยากหัดทำ สวยไม่สวยเขาก็เลยอยากทำดู เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ต่อไปเก๋ก็จะเอาใบตองเศษๆที่เหลืออยู่นะคะ ก็เอามาโปะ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 อย่างนี้เลยค่ะพี่น้องจ๋า โปะเรียบร้อยเลย แล้วก็เอาฝาปิดนะคะ เดี๋ยวเราเป็นหนึ่งนะคะพี่น้อง สุกแล้วเขาก็มาซิมน้ำกัน เดี๋ยวมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง รอสุก แล้วก็คอยชิมนะคะ โอ้จะออกมาเป็นยังไง แถมแถมแถมพี่น้องจ้า เร็วๆหอมห้วยหอย หอมใบตองหอมกะทิใส่กันพี่น้อง โอ้ย
เออ
ฝีมือเราเอง โอ้ยภาคภูมิใจ อันน้อยๆน่ารักตุปูติปิพยาเฮ็ดขายก็เฮ็ดได้เด้อค่ะ แกะออกมาชิมซิหน้าตาเป็นยังไง เห็นบ่พี่น้อง เป็นตาแสบบ่น่ารัก น่าเอ็นดู อุ้ย เป็นตา อืม สมาตออดีแท้ค่ะพี่น้องจ๋า เป็นอุปุน้อยๆอยู่ไหม อืม พี่น้องค่ะ มาซิมน้ำกันกับเก๋เด้อค่ะ ก่อนสิไปซิมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เก๋น้ำเด้อพี่น้องจ๋า สิมาพานำเสนอเฮ็ดเมนู อ่า ที่อยากกินนะคะพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันเด้อค่ะ ไปค่ะ มาพี่น้องมาซิมน้ำกันเด้อ
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ข้าวต้มผัด อันอุปุอุปุ <laughs> อุปุคือหมูเหี่ยวอุปุ น้อยๆอย่างนี้พี่น้องเลย อุปุเลยนะ อุปุเลยนะ ทำเสร็จแล้วทำเองกินเองนักเลงพอ มาจอบเบิง ต้องแซ่บแน่ๆเลยครับพี่น้องค่ะ มันจะหอมๆแต่เก๋จะไม่ทำหวานมากนะ ได้ความหวานจากกล้วยอยู่แล้ว อืม ร้อนๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เอ้ย เราชอบกินแบบนี้นะ กิน กินไส้ใบตองแบบนี้พี่น้องห่อ บ่อยากให้เลิงเมือกอะมัดเขาก็เคี่ยวเคี่ยว เคี่ยวใบตอง เคี่ยวใบตองมาแล้วก็หมุนมาทางนี้ เออ นี่ละ เออ หมุนมา เออ นี่ละ นี่ละ เอ้ย เป็นตาแซ่บ อืม พี่น้องดมมือนะ หอมแห้ง หอมบ่ หอมบ่ยายเจ้าวะ หอมนี่นะ โอ้ย เอาเจ้าดม ข่อยดม เอาหอม เมื่อกี้สิซีมเบิ่งว่าแซ่บบ่ โอ้ย อืม พี่น้อง แล้วแซ่บบ่แซ่บ อืม อืม สุดยอดเลยนะ เบจิกูดเลยนะเก๋นะ อืม เฮ็ดน้อยๆแบบนี้พี่น้องพอดีกิน แบบ อันนี้ไงก็อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าอันใบตองเขาสั่น เราก็ใช้เทคนิคแบบนี้เลยว่า เราก็ทำตามตองเนาะตองตองเล็กเราก็ทำอันเล็ก แต่มันก็น่ารักดีนะคะ ทุกคนค่ะ ทำเองกินเองแซ่บเองอยู่ผู้เดียว มันจะหอมหอมมันมันพี่น้องหอมกะทิ แล้วก็กล้วยความหอมของกล้วยนะค่ะพี่น้อง แล้วก็ หวาน กล้วย สุกมันก็ พอเอาไปนี่เนาะมันก็แซ่บมันก็หอม แต่ไม่ไม่ได้หวานมากนะ แต่กินเข้ากับกล้วยอ่ะข้าวอ่ะไม่หวานมาก กินเข้ากับกล้วยอ่ะพอดีเลย แซ่บแล้วก็มันๆจากถั่วค่ะพี่น้องถั่วดำเม็ดเล็กๆน่ารักน่ารัก เอ้ยขอบคุณมากนะคะ พี่น้องจ๋า ไปละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เก๋น้ำเด้อพี่น้องจ๋า แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้เก๋ก็เอาข้าวต้ม ข้าวต้มผัด อันน่ารักอันตุปูติปี้มาฝากค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า สุขกายสบายใจเด้อพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ